พี่น้องครับ ผมขอพูดคุยสักสั้นๆนิดนึงนะพี่น้องเห็นข่าวแล้ว รัสเซีย นะครับรัสเซียก็ปลดแอก ให้แคว้นสองแคว้นคือแคว้นโดเนสแล้วก็แคว้นลูฮันส์ ได้รับเอกราชนะครับผมบอกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วว่าจะคุยสักนิดหนึ่ง เพื่อพี่น้องจะได้ทราบนิดนึงนะครับว่า ตอนนี้นะฮะ จับตาดูยูเครนนะครับแต่ผมคิดว่าเชื่อว่าไม่มีอะไร แรงอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่ผมดูก็คือเกมในตะวันออกกลางตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ รัสเซียเนี่ย กำลังหันมาเข้าข้างประเทศซีเรีย นะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้อิสราเอลไปถล่มฐานที่มั่นในซีเรียแล้วซึ่งตอนนี้ประเทศซีเรียกลายเป็นฐานที่มั่น กลายเป็นที่ กลายเป็นโกดังเก็บอาวุธให้กับประเทศอิหร่านแล้วนะครับเพราะว่าอิหร่านนี่มีฐานทัพ ยกฐานทัพ ยกพล ทหาร ยก นำประชาชนมาหรือแม้แต่อาวุธ ไม่แน่ใจว่ามีนิวเคลียร์ไหม นะครับเอามาอยู่ที่ซีเรียแล้วอิสราเอลก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ใหญ่อย่างรัสเซียเนี่ยไม่ยอมให้อิสราเอลมาบอมในซีเรียแล้วนะครับตอนนี้เกมเปลี่ยนแล้วนะฮะแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าอิสราเอลจะต้องปกป้องตัวเองจริงๆพ้นจากการลุกลานทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยอิสราเอลจะต้องบอมซีเรียแล้ว รัสเซียจะไม่ยอมถ้ารัสเซียไม่ยอม ถ้ารัสเซียตอบโต้เพราะเห็นแก่ซีเรีย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสงครามในเอเสเคียลบทที่38และ39จะเกิดขึ้นทันที นะครับโกกและมาโกกจะลุกขึ้นมาจากภาคเหนือตอนเหนือของอิสราเอลมาสู้กับอิสราเอล นะครับเราก็เห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงมาก สูงมากนะครับตอนนี้เกมการเมืองในโลกเนี่ยเปลี่ยนรายวันเลยนะครับพี่น้องเหมือนกับว่าพระเยซูเร่งวันเร่งคืนว่า เวลาของพระองค์ใกล้เข้ามาแล้วลูกๆของพระองค์ก็ประจำการเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีข้าวสารอาหารแห้งติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ นี้ยังไม่รวมถึงเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมตามนักวิชาการท่านหนึ่งเขาเตือนว่าทะเลอันดามันเนี่ย มี ภูเขาไฟใต้น้ำพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อนะครับ มีประมาณ100กว่าลูก นะพี่น้องฟังแล้วอาจจะตกใจ นะครับตอนนี้ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่อันดามันอย่างเดียว อ่าวไทยด้วยนะครับการขุดเจาะน้ำมันก็เป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้ พื้นผิวโลกเนี่ย นะครับลาวาจากข้างล่างเนี่ยปะทุขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่เราบางครั้งเราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้